สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่เห็นบ่ พอเราลงหิน เพื่อนก็มาปุ๊บเห็นไหมคุณนะ มืดตึ๊บมาแต่มาคนละฝั่งกันนี่ นี่เห็นบ่ฝั่งนี้ยังไม่มา แต่ฝั่งนี้มาแล้วไม่น่าจะมาถึงเรา ภาวนาอย่าเพิ่งมาถึงเด้อไปทางอื่นก่อน ตอนนี้ก็กำลังปรับแล้วก็เกตไล่ไป ให้มันเสมอกัน นี่เพื่อนก็กำลังปรับกำลังดันไถไปเรื่อย นี่มันจะได้เป็นรูปเป็นทรง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนนที่วิ่งลงมานี่ ดินมันแน่นแล้วเพราะว่า พ่อช่วยกันเอาดินมาลง แล้วก็รถ หินวิ่งไปวิ่งมามันแน่นแล้วตอนนี้ แน่นปัก เห็นไหมเป็นถนนแล้ว เรียบร้อย ส่วนฝั่งนี้ก็ท้องนา นี่ กำลังเขียว แต่ตอนนี้ พี่เพชรปิดน้ำแล้ว นี่ ปล่อยปิดน้ำแล้วเพราะว่า บัดห้าฝนตกเนี่ยมันขึ้น มันสิบ่มีคนเบิงน้ำมันสิล้น กลัวน้ำมันจะล้น ก็เลยต้องปิดไว้ก่อน เห็นบ่พุ่นน่ะ กำลังมืดตึ๊บมากพุ่นน่ะ แต่ว่า ส่วนด้านนี้ ไม่เป็นไรไม่มีอะไร ก็ยัง เห็นไหม เพื่อนบอกว่าพายุจะเข้าไม่รู้จะเข้ากี่วัน ส่วนพี่โคกกับพี่โถก็นู่น อยู่ใต้ร่มไม้นู่นสองคนพี่น้องเพื่อน ห่างคนบ่ได้ นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็ดีดี เมื่อตอนกลางวันร้อนร้อนแต่ว่าตอนนี้เย็นเย็นมันมีลมพัดมาตลอด ลมแล้วทำให้มันเย็น เห็นไหมฝั่งนี้ก็เขียวท้องนาก็กำลังเขียวแล้ว น่าจะรออีกสักประมาณ1 เดือน รับรองเขียวจ้ว คนไหนเห็นปะ นี่ ตรงนี้น้ำเพื่อนก็เริ่มปล่อยจากคลองมาแล้ว ปล่อยมา แต่พี่เพชรก็ ปิดไว้แล้วเพราะว่ากลัวเวลาไม่อยู่น้ำมันจะล้น นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงของพ่อเพื่อนกำลังหว่านไว้แล้วนี่เห็นไหม นี่ อีกหน่อยมันก็จะเขียว ฝั่งนี้ก็ หว่านแล้วนี่เห็นไหม ฝั่งนี้เพื่อนก็หว่านแล้วฝั่งนู้นก็หว่านแล้ว นี่ นี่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 เห็นไหม สวยงาม รับรองเขียวเนี่ยอีก1 เดือน นี่ โอ้ยลูกชายค่อยเพื่อนนะ เห็นไหม อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อนไม่ได้ไปไหนหรอก อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อันนี้ก็ป่ามะม่วงเพื่อนบ้านเพื่อน นี่เพิ่นปลูกไว้อาศัยต้นมะม่วงเพิ่นนี่แหละได้มีร่มมีเงา เวลาเรามาถมมานั่น ฝั่งนี้ก็เขียว สบายตา เย็นตาเย็นใจ ฝั่งนี้ก็นู่นเห็นไหม ตอนนี้น้ำก็ลงมาแล้ว พี่เพชรปิดน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะล้นฝาย เพราะว่าฝนมันจะตกอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ กลัวมันจะตกแรงแล้วน้ำมันจะเกินพิกัด เดี๋ยวมันจะล้น ก็เลยต้องปิดฝาไว้ก่อน เผื่อเวลาฝนมาน้ำฝนมันลงมันจะได้เต็มพอดี เต็มในบ่อเรา ที่เราประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละ ครึ่งบ่อนี่แหละที่พี่เพชรทำไว้นะ เพราะว่าเกิดฝนมันตกหนักน้ำมันจะได้ไหลลงในบ่อของเรา แต่ถ้าเราเปิดเต็มเนี่ย น้ำมันอาจจะล้นก็ได้ ก็เลยต้องเปิดแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้ก็ปิดไว้ก่อน โอเค ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้เรา ขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว